สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ และ เอฟ ซี เสี่ยนนท์ และขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ผมส.โรจน์อุบล จะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้อง ได้พักผ่อนเป็นเวลาส่วนตัวที่ได้พักอยู่บ้านน้องคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ น้องก็ได้ ออกกำลังกายวิ่งบ้างทุกเช้าทุกเย็นและไปดูหมาบ้าง ไปดูแมวบ้าง ตาม เวลาที่น้อง พักผ่อนอยู่ที่บ้าน พอดีมีจังหวะ เวลา จะไปถ่ายหนังสั้นเดอะซีรีส์ ของบอสโจ น้องก็ได้ไป หา หมากค้อ เพื่อนำหมากค้อ ไปฝากพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง นำหมากค้อไปฝากพ่อโจ เพราะว่าหมากค้อนี่เป็นอาเป็น ที่พ่อโจชอบที่สุด เลยสรุปแล้วน้องก็มีของฝาก ไปฝากพ่อบอสโจคือหมากค้อ ไปให้กับบอสโจที่ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่จังหวัดสารคาม สำหรับคลิปนี้ ผมขอพอแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า ผมขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ